แล้วเองจะไปทำน้ำ อะไรวะน้ำอะไรวะ สวัสดีจ้าวันนี้เองก็จะมาทำหมูสะเต๊ะเนาะที่ทุกคนชอบกินกันก็มีส่วนผสมแบบนี้เนาะ มีน้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนครึ่งน้ำตาลทรายสองช้อนนมสดเนาะ หกช้อนน้ำมันหอยสองช้อนซีอิ๊วขาวสองช้อนครึ่งผงกะหรี่เนาะ สองช้อนหมูสันนอกโลนึงเนาะนี่เนาะ เองจะไปมักกันเนาะนี่ กำมังมา มักหมู เองก็จะเทลงไปเลย เนี่ยเอาน้ำส้มลงไป เอาน้ำมันน้ำ ซีอิ๊วขาวลงไป จะได้ น้ำมันหอยลงไป เอา ผงลงไป นมนมนม ใส่ลงไป อืม คนก่อน คนให้มันเข้าๆกันก่อน เอาน้ำเปล่าสักสามช้อน ใส่ลงไป แล้วเองก็คนให้มันเข้ากัน นี่เนาะมันก็จะได้เป็น แบบนี้แหละ แล้วเองก็จะเอาหมูที่เองเตรียมไว้เนาะโลนึงนี่เนาะ มาใส่ โอ้ยลืมบอกหมูหั่นหั่นหั่นมาแล้วก็ประมาณนี้เนาะเนี่ย นี่ หั่นประมาณนี้แหละแล้วก็มานี่ อันนี้หนึ่งกิโลเด้อ มักไว้ประมาณสามชั่วโมงเด้อ แล้วเองเกี่ยวไป มักไว้ไม่งั้นมันไม่เข้าเนื้อ มันก็จะไม่นุ่ม ถ้าอยากกินของอร่อยก็ต้องใจเย็นเนาะ ก็ต้องมักให้มันเป็นเวลาสามชั่วโมง เขาคนอื่นจักชั่วโมงฉันไม่รู้หรอกแต่ฉันเอาสามชั่วโมง ให้มันเข้าเนื้อกัน แล้วก็มาคลุกเข้าเข้ากัน นี่ สองมือขยำเลยนี่ อ้าว เสร็จแล้ว เองก็จีไว้ให้มัน พักไปให้มันสามชั่วโมงเนาะ เองก็จะไปทำน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเนาะ มีส่วนผสมนี่เด้อ ขนมปังสองแผ่น นมสดสองช้อน น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาช้อนหนึ่ง น้ำพริกสมันช้อนหนึ่ง ถั่วลิสง ขั่วขั่วจนมันหอมเนาะนี่สี่ช้อน งาสองช้อน น้ำตาลมะพร้าวสามช้อน กะทิกะทิสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ผงนัว ผงนัวขาดไม่ได้จ้า ผงนัวแล้วแต่คนชอบใส่ไม่ใส่เด้อจ้ะเองไปทำกันเนาะไปเองต้องมาตำงาก่อนเนาะตำงาก่อนตำงา เพราะว่าถ้าเองอยากไปบดน่ะมันงามันมันบดไม่ได้ดอก เองต้องตำเอาตำงามันจะได้หอมหอมแล้วเองก็มาตำถั่วเนาะ <laughs> ตำถั่วตำเสร็จแล้ววางไว้ก่อนเองก็จะมาปั่นเครื่องที่เองนี่เนาะนี่ เอาขนมปังลงไปนี่ขนมปังลงไปลงไปแล้วก็กะทิลงไปหัวกะทิเด้อหัวกะทิล้วนๆเองเอาเอาถั่วเอางาที่เองตำไว้เนาะมาใส่ลงไป จะได้ปั่นพร้อมกันเนาะอืมผงนัวใส่ลงไปเองก็จะมาปั่นกันเนาะอ้าวปั่นละเอียดแล้วเองก็จะมาทำน้ำจิ้มมันเนาะเนี่ยน้ำจิ้มจิ้มหมูสะเต๊ะกันนี่เทลงไปเลยแล้วเองก็ค่อยๆคนมันเด้อคนไปจนทั่วๆห้ามไหม้ถ้าไหม้นี่มันคือที่แบบว่าเหม็นกลิ่นไหม้แล้วมันใช้ไม่ได้เลยเด้อไฟไฟอ่อนๆเด้อไม่ต้องเอาไฟแรงเด้อเดี๋ยวมันจิ้มไหม้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเด้อเนี่ยไม่ได้ทำอะไรยากมากมายเพียงแต่ว่าเองต้องใส่ใจทำมันนิดนึงเนาะอืมกลิ่นกะทิหอมก็งาก็ถั่วพอมันได้กลิ่นหอมพอมันเดือดนั่นสักหน่อยเองก็น้ำตาลอะไรพวกเนี้ยพริกแกงอะไรเนี่ยใส่น้ำตาลเลยเองก็ใส่พริกลงไปเลยเนาะเนี่ยใส่พริกแล้วคนๆไปก่อนเนาะคนๆลงไปก่อนปิดไฟไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันคนไม่ทันมันจะไหม้คนคนพริกให้มันทั่วๆกันก่อนคนพริกให้มันเข้าๆกันก่อน ปิดไฟไว้ก่อนก็ได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวเองคนไม่ทันแล้วมันจะไหม้เนาะ อืมสวยงาม ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลย คนพริกเผาด่าคนเพื่อให้มัน ทั่วๆกันปิดไฟไว้ก่อนนะ แล้วเองก็เปิดไฟแล้วเด้อเนี่ย เปิดไฟอ่อนเด้อไม่ใช่ไฟแรงนะไฟอ่อนๆเด้อ เปิดไฟแล้วเด้อเนี่ย ต้องไฟอ่อนๆนะอย่าไฟแรงเด้อ คนไม่ทันเรามันจะไหม้อีก อ่ะของเองก็เสร็จแล้วเนาะอันนี้เนาะ เสร็จแล้วจ้าหอมฉุยๆเลย อันนี้อันเสร็จแล้วเนาะนี่นี่เสร็จแล้วเองก็จะไปทำน้ำอาจารย์เองต่อเนาะ น้ำอาจารย์เองทำไงไปตามดูเด้อมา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 อืมปิดไฟละเด้อ ห้ามไหมนะ แล้วเองก็จะมาทำน้ำอาจารย์มันเนาะ นี่น้ำอาจารย์กินกับหมูสเต๊ะเรา ก็คือมีส่วนผสมดังนี้เนาะ น้ำเปล่ายี่สิบช้อน น้ำส้มสายชูหกช้อนน้ำตาลทรายหกช้อน แล้วก็มีหอมหัวแดง พริกเหลืองพริกแดงพริกเขียวแตงกวาเนาะเองมาทำกันเนาะไป เริ่มแรกเปิดแก๊สก่อนเฮ้ยเปิดไอ้นี่ก่อน ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปเลย คนเนาะคน น้ำตาลละลายใส่เกลือแบบ พอแบบ นิดหน่อยเนาะเกลือประมาณ ครึ่งช้อนชา ปิดไฟได้แล้วเนาะปิดพอมันละลายหมดแล้วเองก็ไปเด้อ ละลายหมดแล้วเองก็ปิดไฟ เองก็เอาน้ำส้มลงไป อืม เองก็ตั้งไว้ให้มันเย็นเนาะเนี่ย ตั้งไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วเองก็จะไปหั่นผักหั่นอะไรกันเนาะไป น้ำอาจาดมันมันมันเย็นแล้วเนาะเนี่ยเองก็จะตักราดเลย เสร็จแล้วจ้าน้ำอาจาดเนาะนี่นี่นี่ น่ากินจ้ะ เองก็จะมาย่างดูเนาะเนี่ยมักไว้สามชั่วโมงแล้วเองก็มาย่างเนาะเนี่ย เองทำแบบ กินเองเนาะเองเองต้องทำชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นน้อยมัน กินไม่เต็มปากเต็มคำนี่ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยทำกินเอง หมูมันสุกง่ายมากเลยเดี๋ยวนี้ เองต้องคอยกับมันแบบ ไม่ต้องให้มันแข็งมากถ้ามันแข็งมากมันไม่อร่อยเด้อเนี่ย มันสุกเร็วมากเลยเนี่ย จ้ะ สุกเร็ว โอ้ยน่ากินมากเลย อือหือโม่มครับโม่ม โม่มเข้าไป ใครชอบคลิปนี้เนาะ ก็กดไลค์กดติดตามให้ฉันเด้อกดกระดิ่งก็ได้เด้อ นี่ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฉันจะได้มาทำให้ดูบ่อยๆดูทุก คลิปอื่นๆต่อๆไปอีกเนาะจะได้มาทำให้กันดูอีกเนาะ ลองไปทำดูเด้ออร่อยติดใจเลยแหละ ที่ได้ไม่ต้องไป หากินที่แบบถูกใจเองอ่ะอืมทำเองกินเองอร่อยมากที่ทำขายก็ได้ ทำขายก็ดีเด้อเนี่ย จ้ะ งั้นคลิปนี้ก็ ก็ไปก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ ติดตามครัวโคราชให้ฉันดาเด้อจ้ะจ้ะ ไปเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย